เฮ็ดจังได๋บัดนี้อืม
ขูดออก
โอ้โธ่โอ้โธ่คักปานหยังบัดนี้ตีนติดเกิบบัดนี้อันน่ะ <laughs> ขี้ดินติดเกิบบ่แม่นตีนติดเกิบพอเนาะเอาคำเข่าแตะๆพอ
มันก็หอม
น้ำเกิบนี่ก็ตินี่มันคำเข่าอืมเพิ่นว่าโอ้ยเซาเฮ็ดเด้อฝนเอ้ยก็เออหาแนวมาขังแล้วบัดนี้โอ้ได้จำนี้ก็คันหาเองนี่คันยากเติบได้คันคนบ่เก็บเงินเก็บคำบ่ดิ
โดย
เสียดเฮือนนี่บ่ได้ง่ายได้ไปหาเงินนี่แม่น่ะไปตั้งแต่ยังน้อยจนเฒ่ายังบ่ได้เฮือนงามพุ่นนี่สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่ากับช่องแม่บุญมาพี่น้องเอ้ยพ้อกันก็อยู่นี่แหละบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะอาสบุญไกมาอยู่เฮือนน้องน้ำฝนนี่ล่ะพี่น้องอ่าเพราะว่าเฮากะไปเที่ยวไปเที่ยวมามาอัปเดตให้เบิ่งมาคุยมาโอ้มาลมกับน้องเนาะผู้อ่า เอฟ ซี ลางคนเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่มาจังได๋ เอฟ ซี สิว่าโอ้คิดฮอดทางน้องน้ำฝนเด้ว่าซั่นเนาะนี่สบุญก็แวะมาเยี่ยมมายามทางน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยมาถ่ายให้ทาง เอฟ ซี ผู้ที่ฮักน้องน้ำฝนเนาะผู้ใดเพิ่นอ่าบ่ฮักน้องน้ำฝนก็บ่เบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่สบุญก็เว้าแบบสบายๆเนาะอ่ะเว้าแล้วก็ไปพี่น้องเข้าหาทางน้องน้ำฝนก่อนขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆใกล้ฮอดปีใหม่แล้วขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองเฮงๆรวยๆปังๆเบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ให้กำลังใจสบุญไปเว้าแล้วก็ไปบัดนี้เว้าแล้วก็เข้าไปผู้เห็นแต่เสียงกวดๆอยู่จักไผลมพัดลมทางลมเทลมตีพี่น้องเอ้ยผู้เห็นแต่เฮ็ดหยังเด้สองเฒ่านี่สบายดี
เอ้ยสบายดี
เฮ็ดหยังบาดนี่
มา
โอ
ดูดลมแปลงมัน้เสมอ
ขุดแล้วแล้วมันน่ะจังมาเฮ็ดอันนี้บัดนี้
ยัง
ยังไรบันได
ยังน้ำมันนับบ่ได้เว้าได้ทั้งอย่างไร
สงสัยเป็นน้ำเมียบ่ไปช่วยแล้วบ่แล้วจักเทื่อนี่เนาะต้องใส่
เอายากยาก
ยังได้บ่สำเวิงเฮือนนี่หรือกลัว
มันก็แล้วห่าง
มันห่าง <laughs> เอามาจักชอบมานี่
มีมาสามสอบ
โอ้เอาเอาเอาเฝ้าเร่งเร่งพวมสร้างบ่ทันได้มา <laughs> โอ้มันยังบ่ทันแห้งเด้หาเคลียร์ไว้เมื่อยก็พักผ่อนเอา
เลย
อีกมื้ออื่นแล้วบ่มัน
กะบุกนั่นแล้ว
บุกเลย <laughs> แม่นว่าน้ำฝนบุกเลยเจ้าเมื่อวานนี่ก็เมียขายเมียแบ่งให้ว่าวานนี่จักพันสิบพันหรือห้าพัน
สาวพัน
ห้าพัน
สาวพัน
โอ้อันจุบยาแล้วช่องหนึ่งเลยจุบบ่ยาซองหนึ่งทั้งใจ
แต่ส่วนกับยากะ
ได้สิ
แปดพัน
ได้สอง้
โอ ได้ช่องช่องคุณฉันอุ้ยบริเวณช่องหนึ่งอย่างนี้
มันนึกกินวิ่งไปซะวันนี้
<laughs> กินน้ำเมียแล้วเนาะ
ข้าใครกินอยู่เด้
เออเมียก็ทอดไข่ให้กินเด้ว่าซั่น อืมโอ้ยเบิดฉะนั้นแหละ อืมเด้ออืมๆนี่ทางทำใสเฮ็ดพี่ เออนี่เด้ มันก็ลงคักบัดนี้ตัวเนาะ พอดีมันแห้งจักหน่อยก็เฮ็ดเคลียร์เคลียร์แล้วก็ตำบัดนี้ตุบตุบบัดนี้เออให้ดินแห้งแล้วก็
ตั้งมันสูงสูงกลาง
อืม แม่นกาวเคลียร์แล้วก็อ่าตำบัดนี้ให้มัน แห้งกว่านี้แล้วตำ
อันนี้มันยังเหนียวเหนียว
หืมตัวใดมันเหนียวกับ บ่เผาตำมันเออ อ่าเบิ่ง
ตัดต้นเหนียวขึ้นมากับอันบ่ได้
เออ โอ้ยโอ้โอ้ตัวนั้นยกแห้งเนาะบ่น่ะ
โดย
ได้แต่เคลียร์บอลสูงลงใส่ ให้มันชี
เดี๋ยวบันนี้ลงไปพุ่น
เอาเบิ่งสีไปย่างเบิ่ง เบิ่งดูสิลุบแข้งบ่
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
เบิ่งเด้อ แน่นอยู่ได้พน อืม โอ้ยลุบลงนี่ขึ้นบ่ได้เนาะโอ้เด้แน่นอยู่เด้นี่ โอ้แน่นอยู่
เวลาเปิดน้ำมันใส่กับมันจนอ่างเลยบางหันมันเต็มแล้ว
นี่ โอ้นี่ นี่เด้อืมนี่นี่ว้าว ฝนตัวให้กันเข้ามาแล้ววันนี้โอ้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ อืม
ขูดออก
โอ้โธ่ โอ้โธ่คักปานยังบัดนี้ตีนติดเกิบบัดนี้ อันน่ะ <laughs> ขี้ดินติดเกิบบ่แม่นตีนติดเกิบ วางเด้อ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินทอดไข่
ทอดไข่
แหมซำนั้นเด้เมียกับผัวไปป่ามาก็ทอดไข่ให้กิน อย่าเอาหยังมากมายเนาะพุ่น
เลย
เออ อยู่ได้ทอดไข่ ก็แซ่บอยู่ได้ ทอดสิใส่เกลือสิหลายๆซะ
ประหยัด
มันจังบ่เปลือง <laughs> แม่นบ่
เกลือหลายกินกับหุ้ง
ฮะ
เกลือหลายกินกับหุ้ง
อืม ไข่เข้าเต็มบ่วงแล้วก็ไข่น้อยนึง
เดี๋ยวเว้นว่าอันซื้อปลาทูมายันมาพอกิน แล้วก็มัด <laughs> มัดปลาทูไว้
จ้ำบ่
ให้มันห้อยลงเด้งลงเด้งแล้วก็
จ้ำมันบ่
เอาจ้ำ
ตัวเข้ม
เออ
ประมาณจ้ำอันนั้น จกข้าวในติ๊บแล้วก็ดมดมแล้วก็กิน
ดมเอา
<laughs> กินข้าวข้าวแล้วก็ดมเอา
อ่านบัดนี้คือกันเด้อทอดไข่ก็เฮ็ดชีชุยๆเอาพอเนาะเอาคำเข่าแตะๆพอ
มันก็หอม
อืม เหนียวบ่ต้องใส่ หึ
มัน
อืมเดี๋ยวบัดมันแห้งกว่านี้เฮาจังคั่วก็ตำมัน
โดย
เลยสวัสดีเด้อ
อืม
มันเหนียว
มันเหนียว
ที่เกือบเนาะ
ถอดเกิบใส่แล้ว อืม อืมบัด อืมอืม ทางพุ่นมันนั่นนั่นลงทางนี้แน่แล้ว เด็กอันนี้ก็ได้ <coughs> มืออื่นมือฮื้อก็ได้ตำได้แล้วนี่
โดย
อืม บ่เปิดได้บัดนี้เพราะวันพอแล้วเด้
เราเห็นสร้างไม้เห็นไม้ตั้ม
ฮะ
เห็นไม้ตั้มวะ
เออบ่เฮ็ดไม้ก็เสียมจกก็ตึบๆลงแล้วอืม
แม่นแล้ว
มันแน่นแล้วนี่มีแต่ บัด
ไปเฮ็ดไม้ตามมันแน่
เออมันแห้งคนนี้ก็มีแต่เฮาขูดขูดขูดให้มันแห้ง ผู้น้อยๆเหยียบมันก็บ่ลงแล้ว
นัก
หนักสิบ่จักโลได้บ่สามสิบห้าโล
นักดินในเกิบ
ได้ดอกโลหนึ่งน้ำเกิบนี่ก็ติ นี่มันต้องใช้ อืม เด้ยังหม่องนี่เด้ มาแล้วเพิ่นก็เอาขี้ดินทรายมาปรับได้นี่ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดคันว่ามันได้มานี่ มีได้โต๊ะไม้อันนี้ออกเด้อทั้งไสบ่ได้เด้ออืม
โดย
อืมก็โต๊ะออก เข้ามาอยู่นี่ก็ยังมีลมอยู่เนาะ อืมคิดเคลียร์แล้วบ่ห้องห้องนี้ยังต้องบ่ได้ห้องนี้
มันเป็น
อืม
เป็นยังเป็นหนังอยู่
มันเป็นน้ำอยู่เลยห้อง หามือพอแล้วมันสิแห้งตัวนี้เคลียร์ในแล้วตัวนี้
เขียนได้แล้วหน่อยนึง
อืม <coughs> โอ้ย อืมอืม อืมตัวนี้ก็เริ่มสิแห้งแล้ว ว่าลมมันพัดเข้ามาในปล่องนี่เด้มันนี่มันเข้าได้ เงียบเหงาเนาะสร้างบ่มานี่เออเด้อ มื้ออื่นนี่จะไปหยังมื้ออื่นนี่ฝน หึคิดไว้แล้วบ่ สิไปทางใดมื้ออื่นนี่
มีหาหน่อไม้
สิไปหาหน่อไม้
โดย
หาหน่อไม้ขาย
โดย ไปหาหน่อไม้ขาย
หาหน่อไม้ขาย
โดย
หาได้หลายเด้อ หาหน่อไม้ขายหาขุดกระปูฮะ
โดย
ไปขุดกระปูทางใดก็ทางใส่นี่ มันมีอยู่บ่หน่อไม้
มีก็แบบนั้นนะมีก็บ่หลายแบบถุงสองถุงนี่แหละแต่เป็นถุงนะ
อื ม ก็เอาออกไปขายเพิ่นได้เพิ่นจะได้ราคาแน่บ่มันออกไปพุ่นได้ได้สามพันบ่
เอาเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปขายต่อเพิ่นขายถุงสามพันเพิ่นว่าซั่นนะ
อืม อื ม
บ่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หน่อไม้มันก็อึดล่ะ
บ่ได้ เออ
หน่อไม้อันนี้เฮาอยู่ในตลาดน่ะมีอยู่บ่อึดหน่อไม้ในตลาดตลาดชิโนหลายหลาย เห็นอยู่เมื่อวานนี่
ถ้าลูกบ่ขายแพงเนาะถ้าลูกได้ก็
สิบพันก็พอบ่
สิบพันเมื่อแล้วรถทิพย์ก็มีแหละ
<laughs> ขี่รถถีบบ่
โดย
ขี่เป็นอยู่บ่
เป็น
อืมอันว่ายันว่าขี่รถถีบบ่เป็น
รถจักรอันนี้เป็น
โอ้ นี่เด้อือๆอืมว้าตะเกิบข้างอะโลบัดนี้อืมเบิ่งว้าดูกันโอ้ยคักอีหลีอันนี้อือปาเด้อคักๆๆอืมเฮ็ดได้สาวแต๋วแล้วนิ่งหัวแหละเจ้าแล้วสิเฮ็ดสิพังรักหัวอีกบ่
น่าสิแม่น
อืม อืมพังรักหัวแล้วแล้วก็นิ่งตะนางแล้วมันไกลเข้าสวนเราเนาะอืม <coughs> แม่โอ้โธ่เบิ่งดูจะว่าป่งอยู่จักหน่อไม้อยู่กอนี่ป่งอยู่บ่มันบ่แม่นยามมันบ่คือหน่อไม้เลี้ยงนอกเด้เนาะ
โดย
อืมมีแต่หมากม่วงแหละสิเป็นอืมเบิ่งลืมเอาไม้ใส่พอน้ำฝนอืมโอ้เจ้าว่าเกิดอยู่บ่จักอันนี้เบิ่งบ่เราต้องคันหน่อไม้อันนั้นน่ะเกิดหน่อไม้หน่อไม้อันนี้บ่อยากเกิดบ่แม่นยามมัน
มันบ่แม่นยามมัน
แม่นเด้ป่งแหนงมัน
นี่แหนงน้อยๆหั้นนะป่องก็
ป่งแหนงมันน่ะอืมสาวแต๋วเราอั่นเบิดแล้วผักเราเนาะ
โดย
อืมโอ้ดีใจนำฝนเอ้ยโหทั้งเฮือนสาวแต๋วทั้งเฮือนเจ้าเออมาแล้วนี่ก็อืมคันถึงสิบ่ได้เฮ็ดต่อก็นอนได้แหละส่ำนี้
โดย
อืมมันบ่แน่บ่นอนเด้เงินนำถุงเพิ่นเพิ่นว่าโอ๊ยเซาเฮ็ดแล้วก็แล้วแหล้วเรา
โดย
อืมเนาะอืมยังเอาปิดมาข้างนี้ก่อนอืมมันเหลื่อมบ่ <coughs> เพิ่นว่าโอ้ยเซาเฮ็ดแล้วเด้อฝนเอ้ยก็เออหาแนวมาขังแล้วบัดนี้อืมโอ้ได้ส่ำนี้ก็คันหาเองนี่คันยากเติบได้คันคนบ่เก็บเงินเก็บคำอะดิ
โดย
สิเฮ็ดเรือนนี่บ่ได้ง่ายเดะไปหาเงินนี่แม่น่ะไปตั้งแต่ยังน้อยจนเฒ่ายังบ่ได้เรือนงามพู้นนี่เออเรือนแม่น่ะบ่ได้ได้ก็มันบ่ได้งามนอกจากว่าคนสิไปได้เงินเดือนได้หลายลืมบ้านลืมช่องเป็นสิบปีซาวปีค่ะ
บ่ได้ บ่ได้ เออ
สิได้อยู่คันผู้ใดบ่เก็บก็บ่ได้อีกไปโดนเฮ็ดหาเงินเฮ็ดเรือนบ่แม่นสิได้ง่ายๆบ่ได้ง่ายเดะเจ้านี่ถือว่าโอ้ยบุญวาสนาสร้างมาแต่ชาติแต่กี้อีหลีอืมเพิ่นจึงเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ หัวลม ลมหัวหนาวพี่น้องเดือนหนึ่ง เดือนหน้านี่ก็เป็นเดือนสอง เดือนหนึ่งเดือนสอง <coughs> ไปย่างมาพี่กัน อืม คือว่าคักอยู่เด้นี่พูเออพุ่นละบัดนี้เออ <laughs> ไก่กาข้าวผักนี่โอ้ไก่ก็บ่ได้กินผักนี่ปลูกก็ บ่ได้กินง่ายเดะ
โดย
คือว่าไก่เจ้าไปไข่เรือนแต๋วเอามาแล้วบ่
มันบ่แม่นไก่ลูก
อ้าว
<laughs> ไก่ประตูเรือนหลังนั้น
ไก่ อ้าว บ่แม่น
แม่นแม่มันคือกัน
อ๋อบัดไข่มันเด้ซะบัดนี้
ไข่มันเอาไปให้พ่อตู้นั่นแหละ
ให้ประตูแล้วโอ
โดย เพิ่นว่าเพิ่นสิ้ต้มเพิ่นว่า
ซั้นบ่บ่ได้แบ่งกันบ่
โดย <laughs>
โอ้ที่ว่าว่าไข่เรือนสแตวน่ะบัดสุดท้ายบ่แม่นไก่เจ้า
โดยแม่มันคือกันมื้อเช้านี้ เห็นแม่มันมาจอบอยู่ก็เลยเอิ้นทางพ่อตู้นั้นมาเบิ่งว่าไก่ไผนี่แล้วว่าไก่ข้อย
อื
มันไข่อยู่นี่ข้อยเอาไปแล้วไข่มันข้อยคิดว่าไก่ข้อยเขาว่า
ม
เราว่าโอ้แต่ป้าข้อยหาบ่เห็นแล้วว่า
อืม อืมเราก็เลยเอาไข่เมื่อบัดนี้
โดยเราเลยเอาไข่เมื่อ
แม่มันเด้ซะ
แม่มันเราว่าสิจับตอนแลงแล้วว่า
โอ
ต้มกินแล้วว่า
้ที่ว่าไก่เจ้าไปไข่อันโตเรือนสแตวติ
โดยมันบ่แม่น
อืม อืมก็เลย
ไก่
ก็เลยเป็นไก่พ่อตู้บัดนี้
โดย
ไข่มันเจ้าก็ไปคืนเลาแล้ว
โดยเอาให้แล้วแหละ
เมื่อวานนี้น้องฝนไปเอาไข่มันมาแล้วไก่เรา
สิบสอง สิบสองหน่วย
อืมแล้วคืนเราเบิดเลย
โดยเอาให้เลยหมดเลยแล้วว่าเอาไว้
อืม หักเจ้าก็บ่เห็นมันไข่ เจ้า
ก็ก็บ่เห็นแต่เพิ่นว่าเห็นมันออกมาจากเรือนนี่เพิ่นก็คิดว่าไก่ลูกโดย
เป็นไก่เจ้าอ๋อบัดสุดท้ายแล้วบ่แม่นซะ
ก็ยังบ่ทันได้แน่ใจว่ามันแม่นหรือว่าเพิ่นว่าไก่ลูกก็เลยว่าว่านำเพิ่น
อืม อืม
ว่าสุดท้ายแล้วมันบ่แม่น
แล้วว่า เป็นไก่พ่อตู้ซะว่าติ
โดย
อืม อา
ไก่ลูกโตที่ว่าแม่มันคือกันมันพักอยู่ป่าพู้นอยู่บนต้นมักซิดา
อ๋อ
มันไปพักอยู่พู้น
แม่นบ่
ไข่มันอยู่พู้น
อ๋อหยังเด้สิไปทางใดเด้บาดนี้ อ๋ออ๋อๆอ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ทางเราก็ เว้าเรื่องไก่เรื่องกายแหล้วเนาะว่าไก่น้องฝนไปไข่เรือนสแตวแต่บัดแล้วมันบ่แม่นเนาะล่ะเนาะ
โดยมันบ่แม่น โดยบ่แม่น
อ๋อบัดแล้วแม่นไก่ทางพ่อตู้เลา
โดยเราเอาแล้วเราว่าตอนแลงเราสิจับ
อืม อืม อืมอือๆๆๆ
เพราะว่ามันก็นอนอยู่เรือนเราหั้นแหละแต่ว่ามันนอนอยู่ในต้นอันนั้นไม้อยู่สูงๆหั้นแต่ว่ามันมาไข่อยู่นี้
อืม บัดนี้ไก่คนเซามานอนบ่อยู่คามนี่
เพิ่นจับที่เพิ่นจับไปขาย
โอ
ทีละโตสองโตจั่งซี้
้ อ๋อก็เลยเบิด
โดยมันจักเบิดไปแล้ว
อือๆที่ตัวผู้แซวๆหั้นเด้ซะบ่แม่นของเจ้าบ่
บ่แม่น
อ๋อของพ่อตู้
ไก่ลูกได้แต่สองแม่ลูกอ่อนน่ะ
อ๋ออือๆๆๆ
มีแต่เท่านั้น ที่เหลือที่ว่าที่แม่เห็นแบบโตน้อยโตผู้โตหยังน่ะบ่แม่นไก่ลูก
อื ม อื
เป็นไก่เพิ่น
มอือๆๆๆ
ไผบ่รู้ก็คิดว่าไก่ลูกมีลายแต่บ่มี
อืม รวมแล้วมีจักโตไก่เรือนเจ้าน่ะ
สี่โต
มีสี่โต
แม่ลูกอ่อนสองแล้วก็แม่ที่ว่ายังบ่ทันได้ลูกน่ะสอง
อื ม อื
กำลังฟักไข่อยู่แม่หนึ่งแล้วยังแม่หนึ่ง
ม อืม
แต่มันเป็นตัวผู้
อื ที่บ่ตัวผู้แซวๆน่ะบ่แม่นติ
โดยบ่แม่น
อื มอือๆๆอืมเอาดีแล้วแหละอืมจั่งได้อันนั่นกันเนาะ
โดย
อือๆว้าผู้ทางเพิ่นพากันชวนขี้ดินทางเรือนสาวแต๋วพู้อืมอือๆสวนขี้ดินขี้ดอนพี่น้องเอ้ยพู้ทางไผชวนช่อยนะ
พอจิตบ่
บ่จิตบ่
โดย
อืมอือๆๆเออโอ้คันว่ามีดินมีรถมีหยังมาถอกจั่งมีเงินเอาไว้จักสองรถเจ้าก็ไว้หาถมไว้ถมข้างมันไว้ซี้แหล้วนี่อืมบ่อนมันเป็นอ่างนี่
อยู่บ่ได้ก็สิให้ทองใส่เอาอยู่บ่อนนี้กับบ่อนเนินหั้น มาถมใส่บ่อนนี้
อืมอืมๆๆใส่เนาะ
โดย
อืมๆแม่นๆหาขุดเอาบ่อนมันโนนใส่เพราะว่าถ้าฝนตกลงมามันอั่งแล้วมันสิเรือนเรานี่แหละโอ้
โดย
โตทางสาวแต๋วพู้เฮ็ดพี่เด้ออั่นมาทางนี้นำเด้อมันบ่เต็ม <laughs>
นี่นี่บ่อนนี้เด้อนี่ยังหลายอยู่
ฮะจงว่า <laughs> โอ้ขุดหัวบ่โอ้แล้วว่าสิมาใช้ภาคนี้เอาบ่บ่
ว้ามาใส่ผักนี่แน่นี่
<laughs>
เนี่ยมันยังบ่เต็มอยู่
ยังแต่ลุกอยู่ล่ะสาวแต๋ว <laughs> แซวสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดนั่นเนาะอืมแซวเลาเดี๋ยวเราจั่งหามาใส่บ่ยากดอกอืม
โดย
มีขี้ดินขี้ดอนเรือนซานแล้วแหละ
ให้เพิ่นพังลักพังหยังแล้วเรียบร้อยก่อนจั่งค่อยเฮ็ด
อืมแม่นจั่งใส่อืมถ้าซั้นมันอั่งแล้วมันสิเฮ็ดคือเสียงปากคนแซวๆอยู่ทางใดวะอืม <laughs> ทางสาวแต๋วเออไปย่างกับพี่ก่อนไปไปเบิ่งเลาก่อนอืมไผดอกมีผู้ช่วยแล้วไวดอกเออผู้ทางบ่จิตก็ก็แต่เช้าแล้วก็ได้ช่วย <laughs> อืมใกล้สิเบิดแล้วล่ะว่ะอย่าฟ้าวเบิดเด้อมันทันได้เต็ม <laughs> ฮ่าจ้าไปซะพี่น้องเอ้ยอ่าฮะจมไปผู้เดียวนี่แหละเฮ็ดจั่งใดซั้นเออเว้านำเพิ่นเพิ่นก็ยังอั่นชวนขี้ดินอยู่ <laughs> ก็เลยจมไปผู้เดียวเนาะ <laughs> นิ่งเสียกสิฟังลักหัวบ่ฮะ
ให้มันมาคุมงานบ่ ให้มานะมาคุมงานบ่
<laughs> มีผู้คุมงานดิเออ
แล่นแล่นแล่น
เอ้ยเห็นว่าตำตำตอได้ <laughs> อืมตู่ทางบ่จิตเด้ยสบายดี <laughs> อาข้อยเลยว่าข้อยว่าเจ้าเมื่อแล้วจ้ะคือบ่เห็นซั้นดอก
ยังอยู่กินข้าวนำเพิ่นกินนี่
เออ เออกินข้าวกินข้าว
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงข้าวมาซอยเพิ่นเพิ่นเลี้ยงข้าว
เออเลี้ยงข้าวโอ๊ยเนาะจักสิข้อยบ่ได้ช่วยดอกบ่ได้บ่ได้ไปกินนำเพิ่น <laughs> สาวแตว อืม ฮ่าเด้อเรือนสาวแตวครับผม สีดำอุ้มทุ่มเปลือกมังคุด งามไปคนละแบบเนาะฝนเนาะของเจ้าสีแดง
แม่น
ของเพิ่นเพิ่นเอิ้นสีหยังสีมังคุดบ่
งำบ่สีงำงำเพิ่นว่าสีตำมู
หึ สีหยังสีงำ
ตำมูงำ
สีงำโอ้สีตับหมูนี่ภาษาเจ้าน่ะบ่งำ
<laughs> โดย
อ๋อแม่นบ่สแตว งำใช่บ่
สีงำ
สีนี่น่ะสีงำ อืมสีงำสีดำ
<laughs> มันแม่นดำเด้นี่มันแม่นดำเด้
ข้อยว่าสีเปลือกมังคุดว่าน้ำฝนว่าสีงำว่าซั่นแม่นหยังตับหมูพุ่นโอ้
<laughs> สีตำมู
เออเฮาบ่ฮู้ภาษาเพิ่นเนาะ เออๆๆ
สีนี้ก็งามมันงามแบบคนละแบบมันถือกับ
เออมัน มันก็คนละไปคนละแบบละม่วนนั่นแหละ
แม่นมันงาม
สีบ่อาบน้ำ <laughs> สาวแตว
ว่ามันมันมันงามแบบถือกับเพื่อนเจ้าได้แบบมันยาวแล้วมันก็อันนี้ใส่สีนี่ก็งาม
โดย เออ ก็เลยเข้ากันติ
โดยเข้ากันเลย
เออๆอืมพี่ทางสาวแตว ให้ดอกเราหันคนตันมันนานเมื่อยนะ โอ้ย เอาแซวสาวแตวกัน แล้วสิฟังลักหัวนำได้แล้วนิ่งเสือกนี่ โอ้ยันว่าสิ ยันว่าไก่เข้าสะพักกาตะนาง อ่ะ
ทีมงานมาหมดแล้ว
<laughs> เออ เฮ็ดผู้เดียวก็เมื่อยได้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นแล้วคันลักหัวไม้ใครอยู่เนาะขุดแล้วฝังโลด
สแกนสแกนเลยคนพักเอง
ฮะหาดไปแล้วข่อยเว้าอยู่เอาตะนางมานิ่งโลดนี่ผู้
บ่แม่นไก่ข่อยได้หั่นไหน
ไก่ผู้ตู้
ไก่เพิ่น
อืม
ไก่ข่อยมีแม่ลูกอ่อนสองโตว
เอาพี่น้องในคลิปนี้สบุญเบรกก่อนเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นละไปแล้วสบายดี